ใบบัวมีใบบุญ ใบบัว ใบบัวมีใบบุญ
ใบบัวเป็นคนนั่งแบบ
ขาเป็นอะไรสรุปขาเป็นอะไร
ค่ะเป็นน้องคิวอะ
น้องคิว
น้องคิวมา
น้องคิวแล้วก็บวม
คิวยาวเลย
น้องคิวแล้วก็บวม
บวมเต่งปวด เหมือนจะแตก
อืม สารพัดโรคที่จะเป็น
ใช่
ปลายประสาทหลังก็อักเสบ
บล็อกไปเลยสิจ๊ะ
บล็อกหลังไปเลยสิจ๊ะ อ่า มีอะไรอีกไหม
นี่
มีอะไรอีก
เลือดจาง
อืม
ฟอสฟอรัสต่ำ
อืม เลือดจางแล้วซับจางไหม
จะมาก
<laughs> อันนี้
ที่สำคัญคือมากตรงนี้แหละมากตรงซับนี่แหละ
อ่า
ร่างกายไม่ไม่แข็งแรงไม่เป็นไรนะแต่ซับจางด้วยเนี่ยหนักเลย
เอ่อ จบเลย
หนักเลย
ช่วงนี้สภาพร่างกายเนาะ ไม่ไหวเลยเนาะ
สภาพร่างกายแย่สุด
อ่า ถ้างั้นแย่ต้องกินสมุนไพร
ๆถูกต้อง
ก้มลงไปหยิบสมุนไพรขวดหนึ่งแม่ให้ขวดหนึ่ง
โอ้
เห็นไหม ในลังอ่ะ
นี่เหรอ
เออ หยิบมาขวดหนึ่ง
อุ้ย ผลแค่นี้เหรอ
เออ
เห็นแม่กินดีอยู่นะอันเนี้ย
กินนะแม่กินทุกวัน แม่ถึงรอดปลอดภัยจากทุกสิ่ง โควงโควิดทำอะไรแม่ไม่ได้นะ ความดันแม่ก็เบาลงนะ
อันนี้ยอมรับเลยนะคืองงมากคือแม่ล้อมรอบด้วยโควิดนะ
<laughs> เขาติดกันระเบิดระเบ้อ เขาติดกันระเบิดระเบ้ออีนี่รอดด้วยกันเนี่ย
ล่าสุดคือเหมือนแม่มีเกาะแสงสีเหลืองๆอะครอบแม่อยู่นะ คืองงมากทั้งบ้าน
ความดันความหน้ามืดอะไรก็หายหมดเลย
ไม่มีเออแม่ไม่มีเลยอะ
ไม่มี
เมื่อก่อนแม่แบบ
อันนี้ต้องกินนะ
สุดนะเออ
ให้กิน ให้กินเนี่ย ขวดเนี้ยให้กิน
แค่
สามพันหก
ซื้อเด็ก <laughs> แต่เทียบกับสุขภาพอะสามพันหกไม่แพงนะ
เออ
เนาะ ไม่แพงเลยค่ะทุกคน
อาจ่ายมาทั้งนั้น
อ่ะรอวันที่ห้าก่อนนะแม่เงินเดือนออกวันที่ห้า
เออ โอ้โห ไม่เอาหรอก
นี่
อันนี้ให้ฟรี
เงินเดือนออกวันที่ห้านะทุกคน
เอากินเลยเนี่ย เอากิน
นี่
กินไม่ยาก
อืม นี่นะคะทุกคนเขาอ่านว่า <laughs> ถามว่าอ่านออกไหม
มันเป็นสมุนไพรจีน บำรุงสุขภาพ บำรุงร่างกายทุกสิ่งอย่าง everything ความดันเบาหวานคนที่เป็นโรคอย่างเงี้ย ระบบภายนงภายในอะไรมันจะได้ช่วย
อืม นี่อันเนี้ย
เนี่ยขนาดฉันไม่เป็นอะไรฉันยิ่งกินยิ่งกินยิ่งแข็งแรง
อันเนี้ยเขาบอกว่าให้กินวันละหนึ่งถึงสองสองช้อนโต๊ะก่อนอาหารวันละสองเวลาเขย่าขวดก่อนรับประทานเนี่ยตอนนี้
เออจริงๆกินเช้า เช้าก็ เอ่อ ตอนเช้ามาตื่น ตื่นมาก่อนกินข้าวกินเลย ต
อืม
ื่ นเช้ามายังไม่ต้องแปรงฟันอะ กินเลย แล้วกลางคืนก่อนนอนก็กินแค่นั้นแหละ
ดี คือเขาให้กินตอนท้องว่างดีใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้แปลได้แค่ภาษาปากีส
ดี เออตอนท้องว่าง
ไม่แน่ใจ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ นี่แต่เหมือนเรากินข้าวอยู่เลยนะ
อืม
อะไรเอ่ยข้าวที่ไม่ใช่ข้าว
อืม
ฟินไปอีก
เออ
ถามว่าร่างกายไม่ไหวก็ สู้ตายนะเรื่องกินอะ
อืม
แก้วน้อยกินกินเต็มแก้วนี้เลยเหรอ
แก้วจอก ไม่ใส่แค่ถึงขีดอ่ะห้าเซห้าห้าห้าออนใช่ไหม ห้าเลขห้าเออข้างล่างอ่ะใช่
แค่นี้เหรอ เอากินแค่นี้เอง
ใช่
แล้วทำไมเขาให้แก้วซะใหญ่เลย
เอาก็เผื่อใครละโมบไง
โอ้โห
เผื่อเราละโมบ
ไม่ไหวหรอกละโมบนี่ค่ะอือหือ อันนี้แก้วสมุนไอขวดสมุนไพรเหมือนขวดไวน์เลยนะ เออ
กินไปร่างกายจะได้ดีขึ้น
จ้า
อ่าเขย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 ่า เออ เปิดแล้วก็กินกินตอนเช้าทุกเช้าตื่นขึ้นมาแล้วก็กินก่อนนอนก็กิน
อืม
มันจะได้ดีสุขภาพร่างกายจะได้ดีความดงความดันเราไอ้อะไรความดันทุรังสูงมึงทั้งหลายจะได้ลดลง
อืมใช่ความดันก็เยอะนะแต่ความดันทุรังสูงเยอะกว่า
เออ
จะบอกว่าพอแกะตัวตัวซีลตัวเนี้ยกลิ่นแบบ ตีหน้าฟุบ เลยอะ
หอม
หอมสมุนไพรจริง
สมุนไพร
เป็นสมุนไพรที่หอมนะแต่ว่าไม่รู้กินจะยังไง
อืม ไม่ได้กินยากอย่างที่คิดหรอก
จริงดิ
อืม
ห้ามิลลิลิตร นะฮะ ทุกคน
ไหน ไหนดูดูดิ
ห้วยจือ
ลินถึงไหนเออ
นี่ เขาว่าแก้หลายโรคอยู่นะ ไม่ได้แก้หรอกแต่เขาป้องกันแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
มันช่วยเออมันร่างมันเขาเรียกอะไรปรับสมดุลร่างกายอ่ะ
มัน อ่าปรับสมดุลร่างกาย
กินไปรีบๆกินไปอ่ามึงอะรีบๆกินไป
<laughs> อ๋อแม่รู้ทัน
อย่าทวงเออ สมุนไพรดีๆทั้งนั้น
ฮึบ
ไม่ได้กินยากอ่ะ เป็นไง ฮะอร่อย ไม่ได้กินยากเลยเห็นไหม
เออว่ะ
น่ะ
เออ ไม่เป็นไปอย่างที่คิด
อร่อย เออ
เออดีดีดี
กินง่าย
เออดีดีดี
อ่ะให้กำลังใจนางหน่อยจะตายจากกันซะก่อน
หอมด้วย
ดูแลตัวเองนะคะทุกคน
ดูแลตัวเองด้วยนี่เลยค่ะบอกเลยสามพันหกไม่แพงอย่างที่คิด
<laughs>
กับสุขภาพเดี๋ยวมาดูบัวว่าจะดีขึ้นแค่ไหน
สั่งได้อันนี้แม่ก็เอามาขายเหมือนกันสั่งได้
ใช่แม่มาขายสามพันหกเอง
อืม
อร่อยด้วย อร่อยเสย
อืมเห็นไหมไอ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 บัวมันกลัว พอกินอร่อยเสย
อืม